ส่วนบักน้ามันก็รู้อยู่แก่ใจว่านะสวนยางน้อยมันนางหวายหรืออะไรหลายๆคนเนี่ยก็มีเขาเรียก มีอะไรที่รู้พอสมควรคือต่างคนต่างฝ่ายที่จะเอาความลับหรือเอามาเป็นพยานมัดให้ ฝั่งตรงข้ามหรือต่างคนต่างมีความผิดได้เงี้ยนะจะเห็นมาก จากช่วงนี้นะ อ้วนผอมเนี่ยจะพยายามติดต่อ บักนาเนี่ยว่ามาเป็นพยานสิอย่างนั้นอย่างนี้ไม่งั้นมึงก็โดนรังแกอยู่อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม แต่ทำไมบักนาถึงได้เงียบเฉยเพราะบักนาเองก็ย่านเด้ เข้าใจบ่ย่านอยู่เด้นะสวนยางน้อยไม่เกี่ยวกับกูสวนยางน้อยไม่เป็นห่วงสวนยางน้อยอย่างนั้นอย่างนี้แต่ขอทีเถอะยังไงยังไง รู้อยู่แก่ใจแม้แต่เรา FC ก็ยังพอรู้มาเล็กน้อยว่าสวนยางน้อยตกลงมันเป็นยังไงใช่ไหมลึกตื้นหนาบางก็พอรู้บ้างแหละนะถ้าเขาจะเอาจริงๆเขาจะขุดจริงๆมันก็มีความผิดนะเอาความผิดซึ่งหน้าในการทำลายป่าในการตัดตอไม้แค่มีเครื่องตัดหญ้าเอาผิดตรงนั้นไม่ได้แต่ก็สามารถไปขุดทางอื่น โดยที่นางหวายกับ ไอ้บักน้าเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจว่าได้ ก็เลยเลี่ยงเลยบักน้าเห็นไหมไม่ตอบโต้สายน้ำหรือตอบโต้อ้วนผอมเลยไม่สนเลยนะกูร่วมมือกับมึงกูก็ตายห่าสิกูมีคือตัวเองมีแผล นะมีแผลยังจะไป ร่วมมือกับคนอื่น ไปทำให้คนที่ทำให้เรามีแผลเนี่ยเขาเจ็บปวดเดี๋ยวเขาก็จะมาเล่นเราอีกอะไรประมาณเนี้ยนะคือเงียบนะดีที่สุดบักน้าถึงได้เงียบไงเรื่องของอ้วนผอมใช่ไหมแล้วแซนเชื่อว่านางหวายเองก็มีความย่านถ้าใครจำได้ช่วงหนึ่งที่บักน้ามันเอารูปนะที่มีการนับเงินมียายสอคอมียายกอไก่มันเหมือนมีการส่งมอบเงินอะไรกันนั่นแหละนะ นาง พอบักน้าเอามาโชว์แล้วนางบานเอาไปทำคอนเทนต์แล้วบอกว่า นั่นน่ะยืนตรงที่ตรวจสอบเงินนั่นน่ะนางหวายนั่นน่ะนางหวายรีบไปคอมเมนต์แห้งเลยตอนนั้นว่าไม่ใช่หนูนะแม่ไม่ใช่หนูนะหนูไม่มีการใส่เสื้อสีน้ำเงินนะหนูไม่มีนะผู้หญิงเสื้อสีน้ำเงินไม่ใช่หนูนะ คือมันน่าจะเห็นภาพเดียวแต่พอบักน้าเอามาหลายๆภาพเอ้ยมันเห็นชัดเลยก็คือมึงนั่นเองทำไมจะไม่ใช่มึงใช่ไหมแต่มันไปเถียงให้นางบานเบิดเนี่ยรู้ว่าไม่ใช่มันนะนางบานเบิดก็โอเคตอนแรกไม่เห็นหลายรูปก็คิดว่าไม่ใช่นะบักน้าน่าจะกลั่นแกล้งหรืออะไรหรือเปล่าแต่จริงๆพอเอามาหลายๆรูปก็หลายรูปก็ชัดขึ้นว่าเป็นนางหวายนี่ก็คือสิ่งที่นางหวายรู้ว่า มันก็มีแผล ในเรื่องแปลงที่สองใช่ไหม บักน้ามันจะช่วยคนอื่น คนนอกก็คือสะอาด อ้วนผอมนั่นแหละมาเล่นงานพี่ถึงอยากแค่ไหนก็ต้อง ยับยั้งชั่งใจเพราะเดี๋ยวมันจะเล่นงานกับเราเพราะเรามีแผลตรงสวนยางน้อยอันนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ แซนเชื่อว่าที่บักน้าเฉยเมยไม่ใช่ไม่ร่วมมือหรือไม่อะไรก็คือ แม้แต่สายน้ำเองก็น่าจะเข้าใจแหละว่าต่างโกนต่างมีแผลเห็นไหมเวลาบักน้ำมันพูดถึงแปลงที่สองอ่ะมันก็พูดโดยที่ไม่มั่นใจแต่ก็มั่นใจเห็นไหม มันมั่นใจที่ว่า นางหวาย ได้มีส่วนตรงนั้นจริงแต่ไม่มั่นใจเพราะ ที่ตรงนั้น หลักฐานไม่พอนะเห็นไหมมันบอกว่าจริงๆแล้วที่แปลงสองน่ะ อาจจะมีอะไรน้อยกว่า5 ไร่นะ5 ไร่มีการปลูกป่าหวายมีการปลูกทุเรียนมีการขุดสระแต่ที่ แปลงที่สองนะมีคลิปมีอะไรแต่ มันก็พูดว่ามีโทษน้อยเนี่ยถึงจะโดนก็โดนน้อยอะไรเงี้ยนะคือมันรู้ว่านะ เรื่องคลิปนะอาจจะ ไม่หนักแน่นไม่หนักพอที่จะเอาผิดนางหวายได้เลยบอกว่า อาจจะไม่ผิด นะหรือถ้าผิดก็ผิดน้อยเห็นไหมเพราะว่ามันหลักฐานแค่นั้นมันไม่พอไงนอกจากจะมีคนอย่างมันนี่แหละที่รู้เห็นแม้แต่ ยายสคก็ได้ หรือใครที่อยู่ใน เขาเรียกอยู่ในกรณีเนี้ยที่เป็นพยานได้ก็คือเสร็จมากล้องด้องเหมือนกันแต่ไอ้สายน้ำไอ้น้องชายเนี่ย มันคิดว่าไม่มีแน่นอน อ้วนผอมเนี่ยน่าจะหาหลักฐานอะไรไม่ได้เพราะมันน่ะมันตัวอยู่ในเนื้อเรื่องอ่ะ ไม่เข้าไปเป็นพยานนางหวายก็ไม่เกิดอะไรขึ้นแต่นางหวายก็ย่านบักน้าจะไปเป็นพยานเพราะได้ยินหูมันพูดวันนี้นะว่า มันพยายามที่จะให้ศาลรับรู้นะว่า ให้น้องเนี่ยนะทำตัวใหม่ไม่อย่าไปเชื่อคำคนนอกยุแยงหรือเอาโน่นอันนี้นี่คือสิ่งที่มันบ่งบอกและมีความหมายว่า บักน้าตอนนี้โดนสายน้ำกับหนุ่มน้อยเนี่ยติดต่อให้ไปเป็นพยานโน่นนี่นั่นนั่นก็คือคนนอกนะพยายามยุแยงอะไรเงี้ย มันพูดในคลิปเพื่อจะเป็นหลักฐานแล้วเอาไปให้ศาลท่านฟังว่าน้องชายเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอกโดนคนนอกยุแย่อะไรประมาณเนี้ยกลัวบักน้าจะไปพูดเรื่องแปลงที่สองและอีกอย่างทำไมถึงต้องรอจนถึง 3 เดือนกว่าจะจบคดี เพราะมันพูดเองว่าคดีจบก็จริงแต่ยังไม่จบนะ ต้องรอเหมือนรอดูพฤติกรรมอะ3 เดือนถ้าบักน้าเนี่ยไปเป็นพยานให้ป่าสองแปลงสองเนี่ย เสร็จมันจะไม่ยกอะไรให้ทั้งนั้นแหละมันจะเอาดำเนินเรื่องก็คือทำเนินเรื่องก็คือเอามาขู่ด้วยว่า นะเห็นไหม คนที่มีโอกาส อย่างเธอนะพี่ให้โอกาสแล้วเธอยัง ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ ยังจะสู้หรือยังไม่ทำตามข้อเสนอ3 เดือนเนี่ย เธอยังจะไป ให้ค่า อ้วนผอมไปเป็นพยานเรื่องแปลงที่สองเอาเรื่องฉันเนี่ยนะ เพราะมันรู้ดีไงว่าน้องชายแค้นถ้าแค้นนางหวายถ้าแค้นเนี่ยจะไปร่วมมือกับคนอื่นแล้วล้มมันเรื่องแปลงที่สองมันก็คิดก็กลัวแบบนี้แหละเพราะว่า บักน้ารู้ดีไงเรื่องแปลงสองแปลงป่าหวาย ป่ายางน้อยอ่ะเลยต้องรอให้ถึง3 เดือนเดี๋ยวรอดูเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่อ้วนผอมกำลังดำเนินการไงพออีก3 เดือนดูซิอะไรจะเกิดขึ้นถ้าบักน้าไปเป็นพยานให้กับสายน้ำหรือหนุ่มน้อยเนี่ยนางหวายก็จะไม่จบคดีนี้เพราะว่าคดีนี้ยังอยู่กึ่งกึ่งกลางๆอยู่ฉลาดไหมนางฉลาดนะนี่คือคำร้องที่นางขอคำสั่งศาลน่ะให้ทำแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปฟังนางหวายสอนน้องนะ สอนยังไง อย่าตกใจนะอย่าขนลุกนะทุกคนเพราะเสียงจะหวานเหมือนเพิ่งกินน้ำอ้อยน้ำตาลมาแล้วพูดเพราะเพราะนะคะเพราะอะไรแล้วก็พูดเพราะแบบนี้ทั้งสองไลฟ์เลยนะมีเจตนาอะไรเดี๋ยวเราไปฟังนะแต่ที่แซนมองเจตนาก็คือ สองไลฟ์ทำไมต้องพูดเหมือนกัน ในบทพี่สาวที่แสนดีพี่สาวที่ห่วงใยน้องชายน้องชายดื้อพี่สาวต้องลงพี่สาวต้องแก้เข็ดแบบนี้ เพราะว่าเหล่านี้นะ ถ้าใครตัดคลิปไปก็จะเป็นประโยชน์กับนางถ้าใครจะตัดไปฟ้องศาลก็ได้หรือ นางก็จะมีหลักฐานว่านางดีกับน้องชายมาตลอดนะเป็นพี่สาวที่แสนดีรักน้องชายเป็นห่วงน้องชาย แล้วก็กลัวน้องชายเนี่ยจะโดนคนข้างนอกเนี่ยนะ ชักจูงให้ไปทำในสิ่งที่ทำร้ายพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหนะบทนางเอกอย่าขนลุกนะทุกคนขอไว้เลยนะห่มผ้าไว้เลยหรืออะไรก็ได้เดี๋ยวขนลุกจนเป็นไข้จับสั่นมาแล้วก็แย่นะฮะเป็นเพราะแซนเอาคลิปนางหวายแบบไม่ปกติมาให้ฟังโทษแซนอีกไม่ได้นะฮะทุก